สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะมาแนะนำเครื่องสักคิ้วตัวใหม่ที่กำลังนิยมอยู่ในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเครื่องสักคิ้วรานีค่ะ เครื่องสักคิ้วรานีเป็นเครื่องที่นิ่ง เสถียร เสียงมอเตอร์เบามาก ลูกค้านอนกรนคลอกๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเสียงให้รำคาญหูนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ เพียงเครื่องละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนเข็มกล่องละ เจ็ดร้อย บาท มี ยี่สิบ ชิ้น ตกชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ เข็มอันละ สามสิบห้า บาทก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าเข็มคมมาก ทำให้ทำงานง่าย สักติดง่าย ผลักสีดี แล้วก็ทำงานง่าย ช่างก็จบงานได้เร็ว แล้วก็เสร็จงานเร็วใช่ไหมคะ เข็มจะมีหลายขนาด ขนาด ศูนย์จุดสองห้า สำหรับทำ hair stroke ทำลายเส้น hair stroke นะคะ ศูนย์จุดสามห้า เหมาะสำหรับการสักปากชมพู สักคิ้วสไลด์ สักคิ้ว ombre ค่ะ เข็มเราก็เลือกซื้อมาใช้ตามความเหมาะสมของงานคิ้วตาปากนั้นๆได้ค่ะ ตัวเครื่องรานีด้ามจับกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ช่วยให้จับถนัดมือและก็ทำงานง่ายด้วยค่ะ และที่สำคัญรูปทรงสวยงามด้วยนะคะ ในเร็วๆนี้ช่างพัดจะเปิดสอนสักคิ้วออนไลน์ ช่างท่านใดสนใจเรียนเทคนิคเพิ่มเติม ทักช่างพัดมาได้เลยนะคะ ช่างพัดจะเปิดสอนสักคิ้วสไลด์ สักคิ้วฝุ่น สักคิ้ว ombre สักปากชมพู สักนมชมพู สอนลบคิ้ว แก้คิ้ว สอนออกแบบทรงคิ้ว ในราคาประหยัดสามารถเรียนได้ทุกคน สอนแบบไม่กัก ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจทักเบอร์ส่วนตัวมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ช่างพัดยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้ความเข้าใจแล้วก็เทคนิคดีๆเพิ่มเติมค่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องกันชัดๆนะคะว่าเสียงเบามาก นิ่งมาก เงียบมาก เครื่องเสถียรมากค่ะ
ถ่ายใกล้ๆค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากซื้อเครื่องรานีไว้ใช้งาน กดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ พัดจะแปะลิงก์ไว้ให้ กดสั่งซื้อใน Shopee ราคา สามพันเก้าร้อย เท่ากันทั่วไทย ส่งตรงถึงบ้านไม่เสียเวลาด้วยค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ